พี่หมีสวัสดีครับ ก่อนรับชมวิดีโอ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้พี่หมีหน่อยนะครับ เอ๊ะ มีข้อความใหม่มา เซียนเออร์ บาร์ เอ็ก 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 ฉันมีเรื่องอยากจะคุยกับเธอค่ะ ลิลลี่ ไปหาจูเชียนเออร์ที่บาร์เป็นเพื่อนฉันหน่อย ค่ะ คุณนาย ที่รัก ฉันจะไปจัดการกับต้นไม้ทองก่อนนะ อืม ดูท่านาง คงจะเห็นจูเชียนเออร์เป็นแค่เพื่อนร่วมงานเท่านั้น ไม่ได้คิดมาก ลิลลี่ ฉันไปอาบน้ำก่อนนะ เธอไปรอฉันในรถ ค่ะ คุณชาย ได้เฝ้าสังเกตเจ้าอั้นตรงกับเซียนเยแล้วค่ะ ครั้งนี้ท่านจะลงมือด้วยตัวเองจริงเหรอคะ กล้าดีมาพัวพันกับคนตระกูลหลิน งั้นต้องเตรียมตัวที่จะเป็นศัตรูกับฉัน ค่ะ คุณชายนี่ปกป้องภรรยาอย่างบ้าคลั่งเลย คู่จิ้นของฉันเป็นของจริง บ้า เธอหมายความว่าเจ้าอยากเป็นพี่น้องกับฉัน ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง เดิมทีฉันคิดว่าเธออยากให้ฉันน่ะขายตัวเสียอีก ฉันไม่ได้สนใจเรื่องนั้นในตัวเธอเลย ฉันกับสามีเพิ่งจะแต่งงานกัน ความสัมพันธ์กำลังดี ทำไมต้องแอบไปหาคนนอกลับหลังเขาได้นะ ไม่ได้ทำร้ายอย่างรุนแรง แต่ดูถูกกันอย่างรุนแรง แถมยังถูกโชว์ความรักอีก หึงซะแล้ว เธอเพิ่มเงื่อนไขอื่นไปเถอะ ไม่งั้นฉันน่ะก็ไม่ค่อยวางใจ เงื่อนไขของฉันมันง่ายมาก ฉันจะช่วยให้ชื่อเสียงของเธอฟื้นคืนกลับมา เธอช่วยฉันประจบน้องชายของฉัน และร่วมมือกับสตูดิโอของฉันในการออกแบบเสื้อผ้า แล้วก็ยังมีศิลปินอีกสองสามคนที่อยู่ภายใต้สตูดิโอของฉัน ฉันอยากให้เธอเป็นสไตลิสต์ของพวกเขา ออกแบบเสื้อผ้าที่มีรูปลักษณ์เฉพาะตัว ให้พวกเขาดูน่าทึ่งกับคนอื่นๆในงานเลี้ยงพรมแดงทุกคืน คำขอของเธอไม่ค่อยเป็นมิตร เมื่อก่อนฉันใช้ชีวิตเพื่อแฟชั่น ไม่เคยเป็นสไตลิสต์สำหรับดารา ขอแค่นายทำงานกับฉัน ฉันจะสร้างแบรนด์เสื้อผ้าใหม่ให้นาย เธออยากจะออกแบบไหนก็ได้ ฉันไม่มีข้อจำกัดอะไร อะไรนะ อ๋อ แต่เธอจะให้ฉันขาดทุนไม่ได้ <laughs> คุณนายเหรียญ คุณไม่ได้ล้อเล่นใช่ไหมคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดในแวดวงแฟชั่นก็คือชื่อเสียง เซียนเหอกำลังโวยวายขนาดนี้ ต่อให้คดีสุดท้ายถูกคลี่คลาย สามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของฉันได้ ชื่อเสียงของฉันก็ไม่อาจจะกลับไปเป็นเหมือนเมื่อก่อนได้ จะคืนดีได้อย่างไร อย่าท้อใจ ความผิดมีผู้รับผิดชอบ การสืบสวนเรื่องนี้มอบให้เป็นหน้าที่ของฉันเธอ ฉันมาจากวิทยาลัยเกตมังกร นายมีความเชื่อมั่นในตัวของฉันหรือเปล่า มี แต่คุณนายเหรินมีคนคิดว่าฉันทำโกง ทำไมเธอถึงเชื่อฉันล่ะ ฮ่ายังไงซะ เธอก็สวยกว่าผู้หญิงอีกนะเนี่ย เมื่อปฏิบัติต่อหนุ่มรูปงาม ในใจของฉันก็เต็มไปด้วยความรักและความห่วงใยเสมอ ฮ่าเมื่อกี้เธอเพิ่งพูดเองนะ ว่าจะไม่ไปหาคนนอกรับหลังสามี ฉันแค่บอกว่าความเข้าใจกันแล้วว่าเป็นห่วงเธอน่ะสิ ฮ่า ไม่ว่ายังไงก็ตาม ขอบคุณนะครับ ฉันจะตอบแทนคุณอย่างแน่นอน ฉันก็แค่ชี้ทางให้เธอ เธอฟังเข้าหูก็ดีแล้ว ฉันอยากจะเป็นเพื่อนกับเธอด้วยความใจจริง ไม่ต้องบูชาฉัน ไม่ต้องมาตอบแทนฉัน ทำเช่นนั้น เธอไม่มีวันเทียบฉันได้ ความบริสุทธิ์ เส้นสาย แพลตฟอร์มที่คุณต้องการ ฉันจะค่อยๆให้คุณ แต่เธอต้องเข้มแข็ง อย่าทำให้ตัวเองต้องอับอายและสูญเสียความสามารถ นี่เป็นข้อต้องการเดียวของฉัน ฉันเข้าใจแล้ว คุณนาริน ช่างทำให้คนมองด้วยสายตาน่าทึ่งจริงๆ อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง ยามค่ำคืน พี่เจ้าช่วยฉันด้วย เจียงเท้ากลับมาแล้ว เขายังไม่ตาย เขาจะกลับมาแก้แค้นพวกเรา เธอพูดอะไรของเธอ อดีตผู้ช่วยของจูเชียนเออร์ เซียนเย จริงๆ เมื่อกี้ฉันได้รูปถ่ายของพวกเรามามากมาย มีคนสะกดรอยตามพวกเราอยู่ เขารู้ว่าเมื่อสามปีก่อนพวกเราได้ร่วมมือกันวางแผนบังคับให้เขากระโดดตึกฆ่าตัวตาย และเขายังรู้อีกว่านายเป็นคนสั่งให้ฉันใส่ร้ายจูเชียนเออร์ เขารู้หมดแล้ว ก็เพราะเธอตอแหลคุณนายหลินนั่นแหละ ถ้าตระกูลหลินเข้ามาแทรกแซงพวกเราจบเห่แน่ ฉันก็แค่อยากจะใช้ประโยชน์จากข่าวลือรังแกจูเชียนเออร์แต่ว่ามีคนแอบจ้างพวกหน้ามามาทำลายคุณนาเหรินฉันก็ควบคุมไม่ได้ หรือว่าจะเป็นซือเฟิงเจียหากเป็นนางจริงๆเมื่อมีจุดอ่อนของนางเราก็ต้องรอด พี่เจ้า พี่มาเป็นเพื่อนกับฉันได้ไหมหรือไม่ก็ฉันจะไปหาพี่ก็ได้ ฉันกลัวยายจูเชียนเออร์แจ้งความแล้ว ยังอยากให้ฉันน่ะปกป้องเธอก็เลิกโทรหาฉันได้แล้วเธอ เจนนันตงสามปีก่อนฉันช่วยนายค้นเจนเทาตอนนี้ก็ช่วยนายค้นจูเชียนเออร์จุดอ่อนของแกอยู่ในมือของฉันแล้วถ้าแกไม่สนใจฉันฉันก็จะทำให้มันออกมาให้หมด ที่รักคุณกลัวมากเลยใช่ไหมดื่มนมร้อนๆสักแก้วแล้วไปนอนก่อนดีไหม เรื่องนี้ให้ฉันจัดการเองฉันรับรองว่าทุกอย่างจะจัดการได้เมื่อเธอฟื้นขึ้นมา น่าเสียดายที่เธอจะไม่ฟื้นขึ้นมาอีก อ่าอย่าเข้ามานะเจียนเทา คุณเซียนเย่ อืม สวัสดีตอนเย็น เหมือนว่าจะมีคนคิดจะฆ่าคุณนะคะ หลายวันต่อมา เป็นไง เปิดสูงเกินไป แล้วนี่ล่ะ ข้างบนมันโป๊เกินไป ครั้งเนี้ยคงโอเคแล้วใช่ไหม ทำไมยังขาดผ้าตรงหน้าอกอีก ในบ้านมีแค่สามชุดนี้เองค่ะฉันไม่มีชุดอื่นแล้ววันนี้งานเลี้ยงวันเกิดของฉินโม่ถังพวกเราไปสายคงไม่ดีนะ นี่ ที่นี่ยังมีประตูกลไกอยู่รีบเปลี่ยนเถอะไม่มีเวลาแล้ว งานเลี้ยงวันเกิดของฉินโม่ถัง ประธานหลินยินดีต้อนรับค่ะคุณนาหลิน ถึงชุดนี้จะปิดแน่นมาก แต่รสนิยมของคุณชาวหลินก็ไม่เลวเลยจริงๆ